ข่าวใหญ่จะข่าวใหญ่ ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ สะเทือนวงการและน่านน้ำไปทั่ว ถือกำเนิดองค์กรใหม่ภายใต้การนำของหนึ่งในสี่จักรพรรดิบากี้ Cross Guild ขนาบข้างมาด้วยหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดดราคิลมิฮอคสมญานามชายตาเหี่ยว ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีอดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดเซอร์ครอกโคไดผู้ที่เคยก่อตั้งองค์กรลับขนาดใหญ่บาร็อกเวิร์กนับว่าเป็นการรวมตัวที่สะเทือนไปทั้งโลก จากอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดผู้ถูกไล่ล่า ตอนนี้ได้ตอบโต้และสวนกลับกองทัพเรือและรัฐบาลโลก ด้วยการตั้งค่าหัวให้กับทหารเรือ นับจากนี้เหล่าโจรสลัดจะไม่ได้เป็นผู้ถูกไล่ล่าอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป ส่วนเรื่องจ่ายจริงไหมก็คงเรื่องจริง เพราะว่าหัวหน้าองค์กรนี้น่ะเขารวยมาก ระดับบุคคลในตำนาน โจรสลัดตัวตลกพันเรียวบากี้ มีหรือจะเบี้ยว ถ้าทุกคนมีโอกาสได้ย้อนกลับไปฟังคลิป 5 เหตุผลที่ทำให้บากี้ได้เป็น4จักรพรรดิมีอยู่ข้อหนึ่งที่กล่าวถึงวีรกรรมสุดแสบที่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผย ตอนนี้ได้ไขกระจ่างแล้ว ว่าชายผู้นี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ เรื่องไอเดียบรรเจิดในเรื่องแสบๆเนี่ยขอให้บอก ไหนจะแรงดึงดูดมหาศาลที่ทำให้บุคคลมากฝีมือมารวมตัวกัน ซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดคนที่เหลือจะเข้ามาร่วมกับ Cross Guild หรือไม่ หลังจากนี้เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร มาติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ